ครับเนื่องจากผมเอา Onyx Studio รุ่นหนึ่งผมนะครับไปไปพ่นสีขาวมานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา พาเพื่อนๆดูครับว่าหลังจากทำมาแล้วเป็นยังไงนะครับ ผมให้น้องที่เป็นคนรู้จักกันนะครับพ่นให้นะครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้ผมประกอบขึ้นไปแล้วนะครับผมประกอบแล้วแล้วก็ประกอบตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ประกอบ passive กลับ นะครับ แล้วก็ขันน็อตตรงนี้นะครับมันจะมีน็อตหนึ่งตัวเล็กๆตรงนี้นะครับตรงมุมนี้แล้วก็ไล่ขันน็อตตัวนี้กลับนะครับ ไล่กลับหมดเลยนะครับ อ่ะที่เหลือเดี๋ยวผมก็ จะ ประกอบส่วนประกอบที่ผมถอดออกนะครับพวกลำโพงพวกอะไรต่างๆกลับคืนนะครับ ครับอันนี้ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นฝา ฝาตะแกรงนะครับผมก็พ่นมาด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับก็สีขาวเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะประกอบพวกนี่ครับพวก passive พวกอ่า ดอก tweeter นะครับดอกวูฟเฟอร์นะครับที่ผมถอดออกไปนะครับผมจะประกอบกลับก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับอันอื่นก็นี่ครับเอา passive radiator ครับ ใส่กลับที่เดิมก่อนนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ใช้น็อตสั้นนะครับ ผมก็จะแยกน็อตเอาไว้นะครับตรงนี้ใช้สี่ตัวนะครับ อ่า ครับจากนั้นเราก็เอาลำโพงนะครับมาใส่กลับนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาพวก นี่ครับตัววูฟเฟอร์นะครับ มาแล้วก็ขันน็อตเข้าครับ นี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เฮ้ยสวยใช้ย่อยเลยครับสวยใช้ย่อยเลย ชอบจังเลยครับ โอเคครับคราวนี้ก็จะเป็นส่วนของบอร์ดนะครับก็วางบอร์ดกลับไปเลยครับ น็อตบอร์ดจะเป็นสีขาวนะครับ เสร็จแล้วต่อไปก็ชุดสายแพรนี่ครับตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับระวังมันงอนะครับ นิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวใส่กลับเลยครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ สายบลูทูธครับ ครับ ก็ต่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ครบทุกอย่างแล้วครับ ก็ต่อซ็อกเก็ตเข้านะครับบลูทูธตรงนี้ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกสองอันนะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะครับ ว้าว สวยเลยครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ขอบยางกลับคืนนะครับ ขอบยางนี่มันพ่นไม่ได้นะครับ ต้องเอาไว้สีเดิมนะครับ ลองมาดูมันเข้ากันไหมโอ้โห มันเป็นดำตัดขาวครับ มันสวยไปอีกแบบครับ ดูนะครับ อือหือสุดยอดครับผมสำหรับวันนี้อ่าผมจะยังไม่ได้เปิดลองนะครับ เพราะว่าแบตผมอะยังไม่ได้ประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แบตใหม่นะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ประกบเข้านะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังเป็นสีดำอยู่นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ มันจะมีขาวตัดดำนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมจะยังไม่ได้ใส่แบตนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องโมแบตต่ออีกนะครับ จะเพิ่มความจุด้วยครับผม แล้วก็เดี๋ยวลองเอาฝาครอบใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ว้าว สุดยอด เดี๋ยวผมจะหุ้มด้วยผ้านะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปหุ้มผ้าต่อกันเลยครับ โอเคครับ อันนี้ให้ดูเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะหุ้มผ้านะครับสวยไปอีกแบบครับผม ดูรอบๆนะครับ ว้าว ด้านหลังนี่ตัดกันได้สวยมากครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาหุ้มผ้าด้วยลายสีขาวแบบนี้นะครับ อ่า หุ้มผ้าในลักษณะนี้นะครับ ก็เอากิ๊บหนีบให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทากาวยึดนะครับ นี่ครับลักษณะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะหุ้มผ้าเสร็จแล้วผมจะมาประกอบแล้วก็เทสเสียงเลยนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็หุ้มผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ สวยไหมล่ะครับอืมว้าว นี่นะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะใส่กลับไปที่ตัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหน้าตาจะออกประมาณไหนนะครับโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ว้าว สวยจังเลยครับผม โอเค เปิดเสียงเลยครับเห็นไหมครับ ผมก็จะได้ Onyx Studio One นะครับ Limited Edition นะครับสำหรับตัวเองนะครับ สวยไหมล่ะครับสำหรับใครที่อยากทำแบบผมนะครับ ก็ลองไปทำดูได้ครับว่า เห็นไหมครับพ่นสีขาวไปตัดกับดำมันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของผมจนจบครับ
Choisis un lit. Choisis quoi choisir la vie. Proposer autre chose. C'est raison.
You're listening to D J P P.
Il n'y a pas de raison. On n'a pas besoin de raison. On a l'héroïne, on a l'héroïne.